ทุกที่เจ้าค่ะเอาปล่อย เอาแหละ เอาแหละ นิวคีมให้ดีลูก เบอร์เก้าขอท้าต่อยท้าตีอยู่นะลูกนะ
แม่ต้องมีคู่ต่อยอยู่แล้ว
อย่าเผลอมานะลูกนะ เขาขึ้นนั่งแท่นแทนนิวคิมได้นะ เบอร์สิบสามแม็ก เนี่ยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเคมี เติมเกินไปหน่อย อ่ะเดี๋ยวดูเวลาพอจะช่วยเขาได้ไหม ครับ
น้าน่าเชื่อเกิน
ใช่
เอาผ้าเสื้อมันเกิน
อ่ะแผนไปครับ
ผมกลับบ้านเลยผมกลับบ้านเลยพี่ชาย
นิวคิมอ๋อนี่ใช้ได้ว่าจิมหายตะวันนิวคิมไม่ตรงแม็กกระโดดเห็นคนตัวทบยักษ์แล้วตอนนี้กำลังรอดหัวหล่ะ อ่า ดูให้ชัด เอาแล้วโดนแล้ว ออฟ ออฟนี่เป็นคนธุระจัดหา ถ้าแพ้ขึ้นมานี่ความรับผิดชอบต้องอยู่กับออฟคนเดียว นั่นน่ะ
ก็แพ้แบบสู้ไม่ได้
นี่แหละที่ข้ามแม่น้ำมันเดเลมาแล้วก็ลากเฮียกลับบ้านกับพี่ออฟนี่แหละ
นี่นะ
นี่แหละ
เราต้องแบบนี้ครับ
โอ้โหที่ปัจจะได้เฮียปัจจะได้ความเป็นเฮียมามาเจอพี่ออฟเฮียฟ้า เอาแล้ว รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามวัดระหารน้อยคณะกรรมการรังสรรค์ให้ผู้มีชัยในการประชัน ประเภทตัวผู้เล็ก
เนาะล้างหน้าดิ
ให้แก่วัวที่มีเบอร์อยู่
จับดีจับดีกินนี่
เลขที่ออก ยี่สิบหกครับนิวคลิปพระพุทธเจ้าค่ะ เรียบร้อยครับนะขอบพระคุณครับที่สองทั้งหมดนะนะวันนี้